ว่าไม่ใช่ของเรา ของเขาเขามีกอเลียสคนสองคนนะเมื่อกี้เห็นอยู่
หรอ เขามีกอจริงครับ
ฮะเนี่ยเมื่อกี้เห็นเม็ดม่วงอยู่ ไบโออะ
ป๊อปเล่นเทลอะ สุดท้ายเอรันดอร์ อันนี้หลุดมาใช่ไหมเนี่ย
อ่านะครับ
ตอนนี้
อ่าอันนี้รอก็ พี่เขาไม่ค่อย
เขาไม่ได้แบน
มีตัวเล่นไม่ไม่เยอะ
ไม่บอกมันตอนแรกน่าจะเล่นอะไรวะ ถ้าฝั่งนู้นไม่มีไบโออะจะเล่นเอเดเราสบายตอนแรกว่าจะหยิบทาร่ามาแต่ถ้าป๊อปตายอะ damage มันไม่พอแน่
มันจะโดนไมมังก้าตัดตัดเลือดคูณสอง
อืม
มังก้า มันตัดเลือดจาก passive แล้วก็ตัดเลือดจาก item ได้ด้วยมันไม่ทับกัน มันน่าเกลียดตรงตรงนี้
หึ
มันก็เลยบอกกันว่า มั่นใจเพื่อน หยิบมาเลย
กลางเกิดอะไรขึ้น
เขาดักเยอะเขาดักจริงด้วย อุ้ย เมื่อกี้ว่าดูว่าแพนด้าจะเอาหน้าเช็คเช็คพุ่มซะแล้ว
<laughs>
เขาไปกดว่ะเขาลงไปกดล่างเราเยอะ
เขา save ขึ้นนะเนี่ย save ขึ้นเยอะเลย
นี่ไง มาอ้อมตีคลิป
เอ่อแต่คลิปหลังป้อม
เอาหลังป้อมว่ะ
นี่ไง
มันจะได้น่าจะได้ไปเติมมังกรก่อนครับมันจะได้เปรียบตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคลิปหลังป้อม
เขาต้องมาเข้านะเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเขาเยอะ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 
ใจเย็นใจเย็น
เขาเยอะ
แพนด้า
ใจเย็น
เขาเยอะอุ้ยไบโอเวลสี่แล้วเหรอ
ถอยทันไหม เฮ้ยอ่านอ่าน
อ่า
เฮ้ย
เนียน
สวย
สวย
หลอดช็อคสวยนี่แหละพอดีตัดเว็บหลัง
สวย ต่อเลยต่อเลยเอ้ยตันสวย
ต่อตันสโลได้ไหมโอเคตีทีเดียวตาย
เรียบร้อยกูว่ามีคนตาย สวยครับ
แต่เขาจะการหรือเปล่า
เงินห่างเลยทีนี้
สวย คุ้มเลยเนี่ย
ต้นห่างแปดร้อย
เดี๋ยวเขาไปเปิด
สวยสวย
เปิด dark รอก่อนเดินไปเช็คดิเดินไปเช็ค
เขาเปิดดาร์กพี่โคเส้นเดินไป
เช็คเช็คเผื่อเขาตีไว้ได้แน่เลย
สวย เดี๋ยว มาหลอกบักอ๋อนึกว่าบักวินบล็อก ลืมไปมีกบ
แล้วบนเขาจะใส่กันแล้ว บนเขาใส่กันแล้ว
ถ้ามาหลอกโซโล่มุหลานจริงไม่น่าไหว ก็ น่าจะต้องเน้นไฟรวมมากกว่า
เขาเปิด dark แล้ว น่าจะได้
เข้าไปไม่เอาเอ้ยเข้าไปก็ไม่ดี
อะไรคือแพนด้าเช็คขึ้นที่เพื่อนยืนอยู่เมื่อกี้
<laughs> มันเป็นสูตร ไม่ก็ปัดสแต็กก็ไม่ก็ปัดสแต็กไว้อยู่
มันอยู่แค่ไม่กี่วิเองเออกด stack ไว้มั้งนะ
ได้อยู่คนเดียวเนี่ย
สบายครับยูเอยืนคนเดียว
ระวังนะวันนั้น ระวังนะโหเขามาล้วงไกลมากอ่ะ
ขอแค่มี skill
เขาตัวเขาต่อได้เยอะมาก
โหเยอะเยอะ
อุ้ย
โหยสวย
สว
สวยดิ
ย
ป่าเขาหลุดเดี่ยวกับโรนัลโด
พี่แทนน่าจะไม่พยายามเล่นล่างนะ
ไม่ใช่อะไรหรอกเราอะเข้าไปเดี่ยวกับโรนัลโด สวยสวยป๊อประวังป๊อป
ชิบหายอันนี้ชิบหายจริง
เฮ้ยตันสวยตันสวย
ส่วนแมงก้าตัว
เฮ้ย
สวยสวนสวย
เดียวก็คุ้มแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย รอดด้วยไง
นี่อาหารแมว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาหารแมว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้อยู่โลม
เอาต้นไม้มา
ลมลมเสียไม่เป็นไร
โลมแรกเมด
เราได้อะไรเข้ามาได้เมดเออคุ้ม
คุ้มเลย มันกล้าต้นทำอะไรไม่ได้เลดก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
เมื่อกี้ตันก็สวยเลยโดนสองตัวเลยเขายืนซ้อนกันพอดี
พี่คือพี่โฟเซน
เฮ้ยหลุดเดี่ยวกับโรนัลโด
คัดสูงจัดเลย
หลุดเดี่ยวกับโรนัลโด
รุ่นเดียวแต่
กาวป่าแล้วปะเนี่ย
เพื่อนซ้อนทัน
กาขโมยป่าแล้วเนี่ย
แต่
เฮ้ยไม่ทัน
ตัวเราก็ไม่ได้ต้นขนาดนั้นยันเอาป่าเลย ตัวเขาต้นจริง
ไอ้บนโดน หมี
นี่
เฮ้ย น่าสงสาร
ก็สวยป๊อป ไปไทยระวัง
อืม
อุ้ยตอดเยอะว่ะ
โดนวันเดอร์วูแมนดึง
มีโอกาสโดนต้องให้เพื่อนลงมาเติมแล้ว ถ้าเพื่อนมาเติมไม่ทันมีโอกาสโดน
โอ้เข้ามาสี่เลยนะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยชิป
แมงก้าเขาเอาแมงก้าเขาหลุดเดี่ยวโรนลโด
ชิป โอ้
อ๋อต้องตีป้อมเลยอ่ะ
ต้องปล่อยต้องปล่อย
ตีป้อมเลย
ถ้าไม่ทิ้งตั้งก็ต้องก็จะน่าจะตายสอง
เฮ้ยเกือบ
เอาดัก
ช็อกช็อก
เอาเฮ้ย
อุ้ยพลิก
อุ้ย ดีนะดีนะ ไม่งั้นโดนแล้วน่ะวิเอาฟิกเกอร์มา
อย่างนั้นก็ได้ฟิก
เกือบแห้ง
ถ้าไฟรวมถ้าไฟรวมใหญ่อาจจะได้เปรียบเยอะกว่านี้ก็ได้ เอ้าเจอฟิกไหนอ่ะ ฟิกจังหวะโดน
เอามังกร
นี่
อุ้ยเห็นว่ะ กำลังจะวิ่งเข้าไปเลยต้นไม้เห็นพอดี
คลิปเข้าป้อมกลางแล้ว
เฮ้ย บนบนใส่กันแล้วครับ
ชั้นสอง
ตายไหมน่ะ
ชั้นสองตัวรวบ
สวย
สวยตัวรวบคม
อุ้ยคลิป
สวย ได้ป้อมด้วยนะ
เข้าไปหมด
น่าจะเอาป้อมต่อด้วยอุ้ยเอา
เอ้า
อุ้ย
ไอ้ไทย <laughs> รีบเข้าคีฟยังไม่เข้า จบเลยแต่เพื่อนน่าจะมาป้อมให้อยู่
รีบไปหน่อย รีบไปหน่อย
อุ้ย
ไม่เป็นไร
ดูเดี่ยวแบบแพนด้า
ฮะ
<laughs>
โดดเดี่ยวแบบพันห้า
ถอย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 เขาเยอะแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกมันโดนป้อมฆ่าไม่เสียตังค์
ต้องต้องเสียแล้วใช่ไหมว่าแต่นั้น
เดี๋ยว
นี่ เอาคลิปไปละ
ข้างล่างน่าจะยังไม่มี damage ถือว่าแลกกัน <laughs> เลี้ยงคีป เลี้ยงคีป
เป็นเข้าตามยังไงอยู่
เข้ากลางเยอะ
เคลียร์ไหวนะ
เขาจะมาเคลียร์ทีละป้อมเหรอ
โตเข้าไปรวบอุ้ยเกือบ
วิฟิก
เฮ้ยโต๊ะ
อุ้ยโดน
เฮ้ย จะมาเก็บตัวนี้อีกนะเนี่ย
ตัวออกอะไร
โดนหนึ่งกัน
อ๋อไก่อา
เขาเริ่มเคลียร์ไปวะ
อ๋อตรงนั้นเขาเพิ่งเริ่ม
ฮะ
พี่เข้าอยู่ตรงนั้นไม่ไม่ตรงนั้นของโรงเรียนอะไรนะเล่นเพนนะน่าจะของยิงโรงเรียน
อ๋อ ของฝั่งนู้นเปล่า
บ้านแก่นกับคอนสาร
เฮ้ยโคเซนเสีย
โดน มาแกงก้านิดเดียวเองเฮ้ยสวยป๊อป
เฮ้ย ป๊อป ก็เลยมาไม่ได้ใช่ไหม
ไปไทยเอาต่อได้ไหม
อืม เจอ damage ของแพนด้าไปอ่ะ
ตอดมาก็ตอดคืน
ก็เมื่อไหร่มันจะโดน nerf อะมิวเอ
แล้วล่างเขาดูเชิงกันอยู่ ล่างกันดูเชิงกันยาว
น่าจะอีกยาวอ่ะ โอเคพี่แทนไทยเป็นคนปล่อย
เอ้าคลิปตัวนี้แหม่เดินกลับเฉย
เอ้า แล้วตียากคิกสิ
สวย อุ้ยติดปะน่ะชิบหายแล้ว
เอ้า
นี่ฉันได้
อุ้ยโดน
เนาะเอ้ยอุ้ยล้างสวยล้างสวยดูดเลือดคืน
สวย อุ้ยแต่เขาตาม
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่
เอามังกร
ถอยไม่พอมันดิ
ไทยดูเลือดอยู่
เขาเก็บบ่อยวะเงินเขาจะนำเงินเขานำ
ต้องปล่อยต้องปล่อยน่าจะต้องปล่อย
ด้านหลังป้อมมีไหม โอเคไม่มี
มีแรงแรง
พี่โคเซนยืมไม่ไหว น่าจะมีตัวยืดเลือดแล้ว
เกมนี้เขามาตึงเลยอะ
อืม
อุ้ยช็อก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไม่โดนเหรอวะ
เนี่ยเอ้ ไม่โดนก็ล้างไม่ก็ล้างอ่ะ
นี่ต้นไม้อีก
อุ้ยโดน
ต้นไม้อุ้ย
มองไม่เห็น
ทีมเราไม่อยู่
แมว
เขาแยกเอาดากันอยู่
เสียละเสียละเสียละ
เคปล่อยสวยเคลียร์กลาง นั่นแหละ
ตีเอาเอาเอาบนบนเอาจริง
แต่ล่าง
เอาดันสวนกัน
แต่ล่างโดนไปไทยแววบนต่อ สวยไทย
ไปไปไปให้สุด
หลุดเดี่ยวโดนโต้ช่างทอง
ไอ้โซโล่วันเดอร์ได้นะ
นี่แต่เขาเข้าไปลึกมากเลย ไม่ใช่ของเรา <laughs>
แต่
ล่างคีบเข้า
ตาลายแล้ว
ถ้าโซโล่วันเดอร์โดนปิดอะ
เขาได้ป้อมเยอะกว่าเราป้อมหนึ่งแต่เราได้เข้าป้อมในเขาแล้ว
ป้อมป้อมสโลหายถ้าเกิดว่าตายห้าก็ ป้อมบนก็โดนเรียบร้อย
เขามาเฝ้าตัวนี้เหรอ
เขามาเอาบน เราไปรวม เรารู้ว่าเขาจะเอา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราก็เลยช็อก
เฮ้ยเปิดเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ช็อกสวย
เฮ้ย
อุ้ยแต่วันเดอร์ไม่ตายเอ้ยไม่ใช่วันเดอร์เอ้ย ไวโอไม่ตาย
เข้าเร็วไปไหม
ใจเย็นเอ้ย
เฮ้ยสวยวันเดอร์
ไม่ได้ไง
อุ้ยแต่เขาอะต้นไม้เขาค้ำอุ้ยแอบป่าดี
เนี่ย
อุ้ยแต่ไม่ได้ปะ
โอ้ย
โอ้แอบป่าดีมากแต่ไม่ได้ไอ้ไทยยังไงอุ้ยไทยโดน
ไม่เนียนไม่เนียน
ไทยโดนต้นไม้
เฮ้ยเออโอเค ถ้าปาดโดนมีตายเหรอ
คิวเขานำแล้วว่ะ
ปล่อยต้องปล่อย
เกือบ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไอรอนบอดี้เด้งพอดีเกือบ
ล้าง ทำไมล้างตาย
อืม
เกือบแล้วไม่งั้นน่าจะตายต้นไม้ไอรอนบอดี้เด้งพอดี
ในเอาเป๊ะสองทีมเลย
ถ้าลวงไวโอได้เนี่ยมีโอกาสชนะสูงเด้อ ไวโอกับมาเกงกา ไวโอนี่ตัว damage หลักเลย
อ๋อจบโรงเรียนชายสองเกมเหรอ
อุ้ย อืม
<coughs>
สี่ตัว
ถ้าแยกดันตัวนั้นก็ลึกนะ
ไทยหลุดเดี่ยวโรนัลโดอีกแล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ยชนะ
ได้ยัง ไม่ไม่ถึง ชนะไหมอ่ะ โอเคสวย
สวย
สุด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 โอ้ย
เฮ้ยอย่าบอกว่าสองศูนย์
จริงเหรอ
เฮ้ยเข้ารอบชิงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โรงเรียนที่สองศูนย์คนอื่นมาตั้งนานแล้วโดนสองศูนย์แล้วโดนเราสองศูนย์ทีเดียว
เฮ้ย โคตรขัดใจทวะ ได้ไงอ่ะ
สวยครับทุกคน
ได้ไงอ่ะ
กำลังจะตีป้อมเขาจบเลือดป้อมเหลือหกร้อยแล้วก็โดนสวนแตก
ฮะ ใช่ไหม
แล้วก็โดนสวนแตก
เราชนะใช่ไหม
แพ้ครับ
เอ้า ยังไง
คีปไม่เข้า
<coughs>
คีปไม่เข้าป้อมคีปโยน
เอ้าต้องตัดสินเกมสามเหรอ โอ้ย อุ้ยไปบันทึกวิดีโออยู่
อ๋อ
โอ้ย ลุ้นใจหายอยู่เนี่ย <coughs> โอ้ยนึกว่าชนะแล้วนี่ โอ้ยเห็นปรบมือ นึกว่าชนะ <coughs> เกมหน้าทำไงอ่ะตัวเล่นจะเหลือน้อยลงแล้วเนี่ย
โดนโถมเข้าป้อมแล้ว
โอ้ย <coughs> ขาดใจขาดใจ
โห โดนขาป้อม ลงในบ่อเลยพี่ป๊อป
โอ้ยตัวทำแบบใช่ไหม
พี่ป๊อปตายในบ่อเลย
อืม เขาคงจะแบบ
เฮ้ยคลิปไม่เข้าคลิปไม่เข้า
โอ้ย
มูหลาดฟิกเกอร์ตีบ้านเลย